หมายของนายหนึ่งมีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับ
บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน สมมติถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันล่ะ
อันนี้มารดา
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดบิดามารดาไม่จดทะเบียนสมรสกันนี่ต้องลักษณะ
หลักการคือใครครับอันนี้ นักศึกษาถามว่าบิดามารดาไม่จดทะเบียนสมรสกันไม่ได้ใช่ไหมคือตอนนี้ผมกำลังจะถามกำลังจะสอนที่ละอัน นักศึกษาดูอันนี้ก่อน อันนี้อันนี้เข้าใจดีแล้วหรือยังผมจะทบทวนให้ทางออนไลน์เพราะว่ารู้ว่าหัวของเราไปไวมากไปถึงของบิดาซึ่งลองอ่านข้างล่าง เห็นยังข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้บิดาเราพูดถึงบิดาใน section ต่อไปแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะต้องทบทวน concept กรณีเป็นมารดาและเป็นโจทก์ให้ขึ้นใจก่อน เพราะว่าหลักสำคัญอ่ะมันไม่มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบ ย่อหน้าเนี้ยสามบรรทัดเนี่ยเป็นกรณีบรรยายกรณีที่มารดาเป็นโจทก์ฟ้องแทน องค์ประกอบในการบรรยายจะมีอยู่สามหลักสำคัญคือหนึ่งโจทก์บอกว่าโจทก์เป็นใครโจทก์บอกว่าโจทก์เป็นใครครับโจทก์เป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายหนึ่งซึ่งมีอายุสิบแปดปีโจทก์บอกว่าโจทก์เป็นใครก่อน นักศึกษาเขียนแยกไว้นะครับหนึ่งโจทก์ต้องบอกว่าโจทก์เป็นใครสองโจทก์บอกว่าโจทก์มีสิทธิ์อะไร โจทก์บอกว่าโจทก์มีสิทธิ์ โจทก์จึงเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของนายหนึ่งมีอำนาจฟ้องร้องคดีแทนนายหนึ่งได้เห็นไหมโจทก์บอกว่าโจทก์เป็นใครโจทก์บอกว่าโจทก์มีสิทธิ์อะไรและอันที่สุดท้ายที่สามคือปรากฏตามอะไรครับละเอียดปรากฏตามสำเนาสูติบัตรเอกสารในคำฟ้องหมายเลขหนึ่ง ไปตามนี้ใจเย็นๆ บิดาเดี๋ยวต้องเรียนกันแน่นอนแต่ว่าเราต้องท่องจำให้ขึ้นใจเพราะถึงวันสอบแล้วเนี่ยไอ้สามบรรทัดเนี่ยถึงแม้มันจะ สั้นๆแต่เชื่อเถอะ เอกสารของเรามันมีเยอะไหม เยอะมาก มันมีสิ่งที่จะต้องจดจำกันอีกเยอะมากดังนั้นผมถึงพยายามสกัด ให้เห็นว่า มีเทคนิคการจำอย่างไรที่แม้นักศึกษาเขียนไม่เหมือนตามนี้ ได้คะแนนเต็มไหมเต็ม เพราะอะไรครับเราเขียนครบองค์ประกอบ องค์ประกอบแรกทบทวนให้ผมทีดีว่าถ้ามารดาเป็นโจทก์ฟ้องต้องบรรยายองค์ประกอบสำคัญคือหนึ่ง บอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ยโจทก์เป็นใครหนึ่งนะครับสองเมื่อบอกว่าเป็นใครแล้วจึงอะไรครับ จึงอะไรเอ่ย บอกว่าเป็นใครแล้วจึงจึงมีอะไรครับ จึงมีสิทธิ์อะไร และสามคืออะไรครับ เอกสารแนบท้ายอะไร นักศึกษาจดโน้ตไว้ข้างๆโน้ตเลยนะครับเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยนักศึกษาอาจจะไม่ต้องท่องทั้งหมดทั้งพารากราฟนี้นักศึกษาแค่ท่องสามบรรทัดหนึ่งโจทย์บอกบอกว่าโจทย์เป็นใครสองโจทย์ว่าโจทย์โจทย์มีสิทธิ์อะไรสามมีเอกสารอะไรแนบท้ายนี่แหละครับหัวใจและเทคนิคที่เราจะเอาไปเตรียมตัวสอบได้ดีและทำให้เราประหยัดเวลาในการอ่านประหยัดเวลาในการท่องเพราะเราจำสามข้อดีกว่าจำสามสี่บรรทัดนี้ นะครับพอได้ไหมครับ ต่อมาของพ่อเนี่ยจะยากกว่าปกติ ของพ่อเนี่ย มันจะมีรายละเอียดที่พูดถึงการสมรสเข้ามาด้วย สมมติว่าโจทก์เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายข้อแรกต้องบอกเหมือนเดิมคือโจทก์เป็นใครคือบอกว่าโจทก์เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายหนึ่งซึ่งมีอายุสิบแปดปี สอง รายละเอียดการสมรสครับ โดยโจทก์จดทะเบียนสมรสกับนางสองวันที่หนึ่งตุลาที่สำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร นะครับ สาม หนึ่งบอกว่าโจทก์เป็นใครสองว่าโจทก์บอกว่าสมรสกันอย่างไรสามจึงบอกว่าเหมือนเดิมคืออะไรครับ โจทก์มีสิทธิ์อะไรโจทก์จึงเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของนายหนึ่งมีอำนาจฟ้องดำเนินคดีแทนนายหนึ่งมีนาได้และสุดท้ายสี่คือเอกสารแนบท้าย เอกสารแนบท้ายเท่าเดิมไหม เท่าเดิมไหม ไม่เท่าเอกสารแนบท้ายต้องไม่เท่าเดิมเพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องการสมรสปุ๊บอะไรต้องลอยมาครับใบอะไรครับใบสำคัญการสมรสรายละเอียดปรากฏตามหนึ่งสำเนาสูติบัตรและใบสำคัญการสมรสของโจทก์เอกสารและคำฟ้องหมายเลขหนึ่งและสอง นักศึกษาถามว่า จะเอาสมรสขึ้นก่อนหรือสูติบัตรขึ้นก่อนไม่มีผลกับคะแนน อย่าไปซีเรียสกับประเด็นพวกนี้เพราะเวลาคนตรวจขอให้มันมีครบก็หรูแล้ว ผมบอกว่าให้มันมีครบทั้งสูติบัตรแล้วใบสำคัญการสมรสก็หรูแล้วไม่ได้ว่าสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องเขียนอันไหนขึ้นก่อน สำหรับการสอบอะ ผมว่าแค่นี้ก็หรูแล้วบางทีนักศึกษาผมเห็นในกลุ่มเถียงกันว่าต้องเขียนอันนั้นขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นก่อนไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือเขียนครบหรือไม่ แค่คนตรวจอ่ะเขาหวังแค่ว่านักศึกษาเขียนครบเนี่ยหรูแล้ว นะครับมาทบทวนกรณีของบิดากันหน่อยบิดามีสี่ข้อกี่ข้อครับ บิดามีกี่ข้อองค์ประกอบในการเขียนหนึ่งโจทย์ต้องบอกว่า โจทย์ต้องบอกว่า โจทย์เป็นใครเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าโจทย์เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายหนึ่งอายุสิบแปดปีโจทย์บอกว่าโจทย์เป็นใคร สองคืออะไรครับ รายละเอียดการสมรสโดยโจทก์จดทะเบียนสมรสกับนางสองมีนาวันที่หนึ่งตุลาคมที่สำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร สามจึงบอกว่าโจทก์มี โจทก์มีอำนาจหรือมีสิทธิ์อะไรโจทก์จึงเป็นผู้แทนโดยของนายหนึ่งมีนามีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีแทนนายหนึ่งมีนาได้และสุดท้ายคือ เอกสารแนบท้ายปรากฏตามสูติบัตรและใบสำคัญการสมรสเอกสารแนบฟ้องหมายเลขหนึ่งสองง่ายขึ้นไหม มันเป็นมันเป็นยาขมมากเลยที่ผมพยายามจะสอนให้หลายคนเข้าใจเพราะหลายคนอาจจะมึนว่าถ้าโจทก์ เป็นผู้เยาว์จะบรรยายยังไงหลักการมันอยู่แค่หน้านี้ผมเอกสารของผมอะไม่หนานะผมบอกตามตรงว่าท่านเปิดเอกสารของผมอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยผิดหวังสมัครเรียนตั้งพันห้าทำไมเอกสารมีแค่นี้เองเพราะผมต้องการสกัดให้พวกท่านอ่านให้น้อยที่สุดเพราะมันเป็นความเป็นจริงถ้าเกิดผมทำตำราเป็นปึ้งนี่ผมมี มีแต่ว่าผมพยายามย่อยให้มันบางที่สุดเพราะมันจะช่วยให้คนที่เตรียมสอบในระยะเวลาสั้นๆมีกำลังใจในการอ่านแล้วถ้าเกิดฟังคลิปแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเทคนิคมันอยู่แค่นี้เองเพราะถ้าเกิดไปอ่านท่อง สารพัดคำร้องเนี่ยโอ้ทนายทนายต้อมเนี่ยเตรียมข้อมูลไว้เยอะเลยแต่พยายามจะให้ให้ concept ว่าไม่ควรจะยาวมากเพราะว่าการติวเนี่ยหมายความว่าโค้งสุดท้ายในการสอบแล้ว ถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครที่เขามีเวลาตลอดหรือนักศึกษาบางท่านมีเวลาตลอดได้เปรียบก็อ่านหนังสืออื่นเสริมแต่การติวของผมเนี่ยที่ชีตไม่หนาหมายความว่าต้องการหัวใจเลยอ่ะมาทบทวนสองอันอีกรอบนึงก่อนจะไปตัวอื่น ง่ายขึ้นไหม ผู้เยาว์ฟ้องคดีเริ่มง่ายขึ้นไหม หนึ่งผู้เยาว์จะฟ้องเองก็ได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมซึ่งอันนั้นผมไม่สอนและผมขอบอกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ในทางปฏิบัติและข้อสอบเขาไม่ได้บังคับข้อสอบเขานิยมเฉลยแบบนี้ก็เลยเอาเฉพาะที่ฟิลข้อสอบเฉลยมาใส่ ย้อนไปทบทวนก่อนจะไปอันอื่นนะครับก็คือ โจทก์เป็นมารดามารดาย่อมเป็นอะไรครับเป็นมารดาโดยชอบด้วยหมายของบุตรเสมอการบรรยายง่ายกว่าการเป็นพ่อไหมง่ายกว่าองค์ประกอบข้อแรกคือต้องบอกว่าโจทก์ซึ่งเป็นมารดา โจทก์เป็นใคร องค์ประกอบข้อสองคือ มีอำนาจอะไร องค์ประกอบข้อที่สามคือ มีอะไรครับ มีเอกสารและแนบท้ายเห็นไหมครับผมต้องการให้จำเป็นองค์ประกอบเพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่านักศึกษาอ่านเสร็จ ผมไม่ได้ดูถูกนะตัวผมเองก็เป็นอ่านเสร็จอีกสองวันก็ลืมอีกสามวันก็ลืมดังนั้นถ้านักศึกษาอ่านน้อยลงโดยใช้เขียน wording เป็นโน้ตว่าหนึ่งโจทย์เป็นใครสองโจทย์มีอำนาจอะไรสามเอกสารและแนบท้ายเวลาเขียนตอบข้อสอบนักศึกษาแทบจะได้เต็มและประหยัดเวลาในการอ่านอยู่แล้ว นะครับ ต่อมา อาทบทวนบิดาบิดาจะยากกว่าเพราะบิดาไม่ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยหมายของบุตรเสมอบิดาต้องแสดงถึงการอะไรครับ แสดงถึงการจดอะไรครับจดทะเบียนสมรสองค์ประกอบในการเขียนจึงมีสี่อันหนึ่งต้องบอกว่าโจทก์ซึ่งเป็นบิดา โจทก์ซึ่งเป็นบิดาเป็นเป็นใคร สอง จดทะเบียนสมรสอย่างไร สาม มีอำนาจอะไรแล้วสี่คือ มีเอกสารอะไรแนบท้ายก็คือโจทก์เป็นใครโจทก์เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายโจทก์จดทะเบียนสมรสอย่างไรก็จดทะเบียนสมรสกับนางสอเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่นี่นะครับแล้วก็โจทก์จึงมีอำนาจอะไรมีอำนาจเป็นผู้แทนโดยชอบของนายหนึ่งฟ้องร้องดำเนินคดีแทนนายหนึ่งได้และสุดท้ายคือปรากฏตามเอกสารแนบท้าย ง่ายขึ้นไหมเทคนิคการจำนะครับจำถ้าเป็นแม่ท่องสามถ้าเป็นพ่อท่องสี่ นะครับ พอได้นะครับ พอได้แล้วผมขอไปนะผมขออนุญาตดูไม่มีใครสอบถามในทางออนไลน์ก็ไปต่อหวังสันนิษฐานว่าเข้าใจนะใช้บทสันนิษฐานทางกฎหมายนะครับว่าเข้าใจ ต่อมากรณีอีกอันหนึ่งที่อาจจะออกสอบ กรณีถ้าคู่ความไม่ว่าโจทก์หรือจำเลยนะครับเป็นเป็นกรณีทายาท เพราะว่าการเป็นทายาทมันฟ้องได้ประมาณ สองมิติ ยกตัวอย่าง <coughs> ถ้า ผู้ตาย เป็นมหาเศรษฐี ถ้าผู้ตายเป็นมหาเศรษฐี คนที่จะ เป็นทายาทเนี่ยส่วนมากเขาต้องเป็นอะไรครับ เป็นโจทก์ฟ้องแน่นอน นะครับยกตัวอย่างถ้าผู้ตายเป็นมหาเศรษฐี นะครับ คนที่เป็นทายาทเขาเป็นโจทก์ฟ้องแน่นอนเพราะเราสันนิษฐานว่า ผู้ตายเนี่ยเขาได้ เป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้หลายคน และอีกอีกตัวอย่างหนึ่ง ผู้ตาย ยากจน